ก็มีแม่เนี่ยพาลูกสาวอายุ สิบสาม ไปแจ้งความบอกว่าถูกลุงแท้ๆล่วงละเมิดทางเพศมาเป็นเวลานาน ห้า ปีนะตั้งแต่เด็กอายุได้ เจ็ด ขวบนะครับ ส่วนผู้เป็นลุงเนี่ยอ้างหน้าตาเฉยนะฮะยอมรับว่าได้มีการเนี่ยอนาจารแต่ก็อ้างว่าแค่สัมผัสยังไม่ถึงขั้นกระทำชำเราหรือสอดใส่นะฮะ โดยเหตุการณ์นี้ครับผู้เป็นแม่ครับนางสาวสายใจอายุ สามสิบหก ได้พาลูกสาวปัจจุบันอายุ สิบสามนะไปแจ้งความตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีหลังจากที่ทราบเรื่องว่าเนี่ยลุงแท้ๆได้ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศลูกนะฮะ โดยเริ่มจากนะครับก่อนหน้านี้ก็คือผู้เป็นแม่นะฮะได้เลิกรากับสามี
แล้วเราทำยังไง
ต่อมาสิทธิ์ในการดูแลบุตรตกไปอยู่กับผู้เป็นพ่อ ช่วงที่ลูกอยู่กับพ่อเธอได้โทรไปหาลูก
แต่คือเรารู้แล้วว่าลุงจะทำอะไร
ซึ่งลูกมักก็จะพูดบอกว่าเนี่ยอยากจะมาอยู่กับแม่ไม่อยากจะกลับไปอยู่กับพ่อแล้ว
เพราะอะไรเราถึงมาตัดสินใจ บอกว่ามันเกิดเรื่อง
ล่าสุดคุณเบ็ตตี้จุฑามาศผู้สื่อข่าว Workpoint ได้มีโอกาสคุยกับแม่ของเด็ก
ก็คือเขาก็เหมือนว่าเขาเป็นห่วงลูกเราดีนะคอย
นะฮะ บอกว่าเช้าวันที่ สิบเก้ากันยายนเพื่อนของลูกโทรมาบอกว่าลูกสาวถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คอยดูแลคอยเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนลุงดุหลานอะไรอย่างเงี้ยดูแลหลานก็ปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
และได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้ แม่จึงถามว่าใครทำ ลูกก็เล่าให้ฟังบอกลุงทำนะฮะ
อืมซึ่งมันไม่ไม่เคยแบบมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรา
ลุงเป็นคนทำ เธอก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ รีบไปหาลูกที่โรงเรียนนะฮะ
บ้านน้องเนี่ยคือน้องอยู่กับพ่อ
โดยเธอยอมรับว่าทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าลุงจะเป็นคนทำจริง
มีพ่อแล้วก็มีภรรยาใหม่เขาแล้วก็มีลูกติดภรรยาใหม่
เพราะลุงที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
สี่คนแต่ว่าน้องเนี่ยจะไม่
ก็เลี้ยงลูกสาวเธอมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ส่วนความสัมพันธ์ภายในบ้านบ้านลุง ดูแล้วก็ดูคอยเป็นห่วงลูกสาวเธอดีดูแลเอาใจใส่นะฮะ มีดุบ้างเล็กน้อยนะครับเหมือนลุงดุหลานแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่คิดว่าเนี่ยจะมาก่อเหตุทำแบบนี้นะครับคือก็รู้สึกมึนงงนะฮะ ทีนี้พอไปหาตำรวจตำรวจก็แนะนำบอกว่าให้พาตัวเด็กเนี่ยไปตรวจร่างกายก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะต้องรอผลตรวจก็นานอยู่เหมือนกันนะประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์
แล้วเราทำยังไง
เธอก็รู้สึกว่ามันนานเกินไป
ขัดขืน
ซึ่งระหว่างนี้เธอก็จะไปร้องที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลด้วยนะครับ
แต่คือเรารู้แล้วว่าลุงจะทำอะไร
นี่นะครับ
อืม
จากการสอบถามลูกสาวลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าถูกผู้เป็นลุงเนี่ยพยายามจะ
เพราะอะไรเราถึงมาตัดสินใจ บอก ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเรา
ใช้อวัยวะเพศเนี่ยสอดใส่แต่ลูกสาวก็พยายามจะดิ้นขัดขืน
อึดอัด อึดอัดจริง
ต่อมาลุงจึงได้มีการเนี่ยสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะฮะ
เรารู้สึกว่า
เหตุการณ์เท่าที่จำได้ก็มีประมาณ แปด ครั้งเลยนะแต่ที่จำไม่ได้อีกไม่รู้กี่ครั้ง
รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา
เพราะจะกระทำทุกครั้งที่มีโอกาส
เราเริ่มบอกใครก่อนเป็นคนแรก
นอกจากนี้ผู้เป็นลุงยังเคยลวนลามจับหน้าอกนะครับ
เพื่อนสนิท
แล้วก็พยายามจะใช้นิ้ว นะฮะ
แล้วไงต่อพอเราคุยเราคุยกับเพื่อนสนิทนานไหมก่อนจะมาตัดสินใจบอกคุณแม่
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผู้เป็นลูกสาวบอกว่าไม่ได้บอกผู้เป็นพ่อเพราะกลัวว่าพ่อจะไม่เชื่อ ซึ่งเมื่อมีการพูดคุยกับทางฝั่งพ่อของเด็กก็ปรากฏว่าพ่อของเด็กเนี่ย
คอยดูแล
ก็ไม่เชื่อจริงๆฮะ
ใส่อะไร
หาว่าลูกเนี่ยสร้างเรื่อง
มันเหมือน
เพื่อที่จะ
เหมือนลุงหลานอะไรอย่างเงี้ยดูแลหลานปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
หาเรื่องเนี่ยจะได้ไปอยู่กับแม่ เออเพราะว่าตอนนี้เด็กเนี่ยอยู่กับพ่อ
อืมซึ่งมันไม่ไม่เคยแบบมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรา
พออยู่กับพ่อแล้วก็ถูกลุง ลุงก็หมายว่าเป็นพี่ของพ่อเนี่ยก่อเหตุดังกล่าวนี้ว่าที่ว่านี้นะฮะ
บ้านน้องเนี่ย
เอาเดี๋ยวลองฟังผู้เป็นแม่นะครับเล่าให้ฟังฮะ
พ่อแล้วก็มีเอ่อภรรยาใหม่เขาแล้วก็มีลูกติดเพื่อนน้องโทรมา
อืม
บอกว่าน้องอะโดนล่วงละเมิด
อืม
แล้วน้องก็ร้องไห้ ใช่ แล้ว แม่ก็เลยถามว่าใครทำ เขาก็บอกว่าลุง แม่ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านมาหาน้องที่โรงเรียน เพื่อที่จะพาน้องมาแจ้งความ ตอนนั้นคืองงมากว่าต้องทำอะไรก่อน ต้องแจ้งความก่อน ต้องตรวจสุขภาพก่อน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตรวจร่างกายก่อน แล้วก็ ก็คือตัดสินใจมานี่ก่อน มาแจ้งความเสร็จแล้วก็เอาใบตรวจร่างกายไปตรวจ แล้วทีนี้คุณตำรวจบอกว่า กว่าผลจะออกอะประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ แม่ว่ามันนาน ก็คุยตลอด ใช่ คุยตลอด แต่เขา น้องก็ไม่เคยพูดอะไร ก็แค่แม่หนูคิดถึง อะไรอย่างเงี้ย หนูอยากมาหาแม่ อยากมาหาแม่ พูดอยู่แค่เนี้ย แต่คือป๊าเขาจะไม่ให้มา เขาบอกว่าลูกมาอยู่กับเราแล้วลูกเคยตัวเสียนิสัย อะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยคิดเลย แล้วคือที่เราเจ็บใจคือทำลูกเรามาตั้งแต่ลูกเราประมาณ เจ็ด ขวบ จนตอนเนี้ยลูกเรา สิบสาม ซึ่งมันหลายครั้งมาก
เนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ
เหมือนว่าเขาเป็นห่วงลูกเราดีนะคอย
ทางฝ่ายของลุงเนี่ยก็อ้างบอกว่าเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบอะไรประมาณนี้นะ
คอยดูแลคอยเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าเนี่ยปะแป้งให้หลานแล้วเกิดอารมณ์นะฮะแต่เธอบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบละ
ซึ่ง เหมือนแค่เหมือนลุงดุหลานอะไรอย่างเงี้ยดูแลหลานก็ปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
อ่าเพราะว่ามันหลายวูบจริงๆเนี่ย
อืมแล้วเราทำยังไง
มันทำมาต่อเนื่องห้าปีนะฮะ
ก็ขัดขืน พยายาม
ก็ยืนยันจะดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ
อืม แต่คือเรารู้อยู่แล้วว่าลุงจะทำอะไร
อ่าทีนี้ แม่เด็กให้สัมภาษณ์แล้วก็ไปสอบถามกับพ่อเด็กหน่อยชื่อในบอลนามสมมุตินะฮะอายุสามสิบหกปี
เพราะอะไรเรา
บอกว่าเนี่ย เมื่อได้ทราบความจริงเนี่ยผมทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งจุกในอกนะฮะเนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยบอกไม่เคยเล่าได้แต่เงียบนะฮะ ตัวเองก็ได้แต่คิดว่าเนี่ยสงสัยลูกสาวเนี่ยโตแล้วก็คงอยากจะเป็นอยู่อย่างส่วนตัว จึงให้อิสระนะไม่เคยตรวจสอบหรือเช็คโทรศัพท์แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งสังเกตดูลูกสาวก็ดูเงียบๆไป ก็เลยเนี่ยถามลูกไปตรงๆบอกว่าเนี่ยลูกเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรก็บอกเล่าให้พ่อฟังได้เลยนะเออ ซึ่งหลังจากที่ทราบเรื่องราวทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เขาก็พยายามบอกให้ลูกเนี่ยคุยให้หนักแน่นเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะทำอะไรลุงไม่ได้เพราะว่าจะพูดจะจาอะไรเนี่ยต้องมีหลักฐานให้แน่นๆนะฮะ ก็หมายความว่าเนี่ย พยายามถามลูกว่าเนี่ยถูกกระทำมากี่ครั้งตอนแรกลูกก็บอกไม่รู้เขาจึงเค้นถามลูก นะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะคือทีแรกเขาก็ยังแอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะลูกจะแต่งเรื่องเพื่อที่จะหาเรื่องเนี่ยไปอยู่กับแม่หรือเปล่าจึงพยายามจะเค้นให้ลูกเนี่ยพูดความจริงออกมา แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงตัวผู้เป็นพ่อเองก็บอกว่าเนี่ยตัวเองก็เสียใจนะ หากย้อนเวลากลับไปได้นะ ก็อยากจะมีเวลาให้กับลูกมากกว่านี้เพราะว่าตัวเองก็มัวแต่มุ่งมั่นตั้งเป้าทำงานหาเงินไม่ค่อยได้อยู่กับลูกจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งก็ยืนยันว่าจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับผู้ก่อเหตุเช่นเดียวกันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ไม่ดีนะ ถ้ามีปัญหา น้องไม่เคยบอกอะครับ น้องก็เงียบ ผมก็คิดว่า เออ โตเป็นสาวแล้ว อยากอยู่ส่วนตัว ประมาณนั้นครับ เพราะว่าผมจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของน้องเลย คือวันนั้นน่ะผมก็ถามว่า ทำไมถึงไม่บอกป๊า นั่นแหละ ผมก็งงว่าทำไมไม่บอก เพราะเรื่องมันใหญ่
อืม
แล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรก็คือให้มันชัดเจน เสียใจมาก เพราะเป็นคนที่ผมไว้ใจ ไม่รู้ คือผม
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้กับผู้เป็นลุงฮะสมมุติว่าชื่อลุงจูนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำล่วงละเมิดทางเพศหลานตัวเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ไปตามดูนะฮะที่บ้านเนี่ยไม่อยู่เห็นบอกว่าไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ นักข่าวก็เลยโทรไปถามฮะ เจ้าตัวเนี่ยก็ให้ข้อมูลยอมรับอ้างว่าตัวเองเนี่ยเพียงแค่สัมผัสตัวเด็กเท่านั้นไม่ได้สอดใส่เมื่อเกิดอารมณ์ก็ไประบายที่ห้องน้ำและไม่ได้ถึงขั้นกระทำชำเราขนาดนั้นส่วนทำบ่อยหรือไม่ยืนยันว่าไม่บ่อยล่าสุดเพิ่งจะทำครั้งล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหเนี่ยฮะหมาดๆเลยนะฮะ
เพราะอะไร
เออ
มาตัดสินใจ
แล้วก็มีการฝากนักข่าวด้วยนะบอกว่าเนี่ยฝากไปถึงแม่ของเด็กด้วยมีเรื่องแบบนี้ทำไมไม่มาคุยกับเอ่อเขาก่อนเพราะว่าเขาเองก็เลี้ยงลูกให้เธอเนี่ยเป็นเวลาสิบปีนะ เออ อ่ะเดี๋ยวลองฟังผู้เป็นลุงหน่อย
เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา งี้ถูกไหม?
ลุงอะทำแต่ว่าลุงอะไม่ได้สอดใส่ ลุงแค่จับแค่สัมผัสเฉยๆลุงไม่ได้ไปกระทำทำเราไม่ได้ไปข่มขืนอะไรขนาดนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมแม่เขาถึงเอาเรื่องขนาดนี้งงมากเลย ลุงอะเลี้ยงลูกให้เขามาตั้งสิบสิบปี แต่ทำไมแม่เขาทำไมถึงแบบ เอาเรื่องเราเรื่องราวขนาดนั้นทั้งที่แม่เขาไม่ไม่ไม่มีศักยภาพในการเลี้ยงถามว่าทำนานไหมเหรอ เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนหน้าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับที่กลับไปบ้านก็คือ ถ้าถามว่าทำบ่อยๆมันไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ถ้าเกิดแม่เขาเรื่องอ่ะ ผมก็ก็ก็ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนั่นแหละผมไม่มีการโต้แย้งหรืออะไรกับเขามากหรอกครับเพราะว่า เขามองว่า เขามองว่าลุงลุงทำอย่างเงี้ยเขาแม่เขาก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของลูกแต่ลุงอ่ะก็ไม่ได้ที่ว่าจะต้องไปเถียงไปคัดค้านหรืออะไรลุงก็อะไรที่จริงลุงก็ว่าจริงอะไรที่ไม่จริงลุงก็ยอมรับแค่นั้นเอง ถ้าเขาจะเอาลุงติดคุกก็คือติดคุกแค่นั้นเอง
นี่นะครับ ก็ คือเรื่องนี้ต้องบอกลุงนะฮะ ยังไงแล้วแต่เนี่ยนะฮะไม่ได้สอดใส่ตามที่อ้างอะไรเนี่ยแต่ยังไงคุณคิดไม่ดีกับหลานแล้วฮะตอนนี้ฮะเออเอาหลานเนี่ยเก็บไป เข้าห้องน้ำระบายอารมณ์เนี่ยนะแล้วก็ไปสัมผัสไปอนาจารเนี่ยอันนี้คือล่วงละเมิดทางเพศนะผิดกฎหมายนะฮะลุงจูนนะฮะ ทีนี้เนี่ยตัวของลุงเนี่ยยังบอกกับนักข่าวหน้าตาเฉยเลยบอกว่าเนี่ย ผมก็ยอมรับผิดแหละแต่ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้นะฮะผมกับหลานก็จะทำตัวตามปกติจะทำกับข้าวให้หลานกินเหมือนเดิมและอาจจะให้หลานเนี่ยกลับไปอยู่บ้านพ่อหรือบ้านแม่นะฮะ ถ้าแม่อยากเอากลับไปเลี้ยงก็เป็นเรื่องของแม่เขานะฮะเพราะตัวผมเองก็ทำงานมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ นี่นะครับ เออ อ่ะเรื่องนี้แม่เขาไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ฮะ ตอนนี้ก็เด็กอายุเพียงแค่ สิบสามฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดเต็มประตูฮะลุงฮะเต็มตัวเลยนะฮะ เต็มตัวนะครับรับโทษตามกฎหมายนะครับ